สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาสอนรอบ2นะครับ พี่วุฒิ DJI T20P นะครับ ชุดเริ่มต้นนะครับ นี่ มาสอนโดยอาจารย์แม็กนะครับ อันนี้ก็สอนกันอยู่แถว วังประดุกนะครับตำบลวังประดุก เลยบ้านกลางมานิดนึงนะครับ แปลงนี้หว่านข้าวไปแล้วนะครับสอนใช้ถังหว่านไปแล้วนะครับ พื้นที่นา3 ไร่นะครับ หว่านไร่ละลูกนะครับ โอเค พี่วุฒิบ้านอยู่ตำบลมะตูมนะครับอำเภอเมือง ใน Phitsanulok นะครับแต่มาทำนาอยู่นี่นะครับแถววังประดุก โอเค อันนี้เดี๋ยว พี่เขาบินเองแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน
ไม่ต้องลวงโชว์อะไรนะพี่
นั่นน่ะสิ
ครับ ของพี่วุฒินี่ก็เป็นชุดเริ่มต้นเลยนะครับ ตัวลำแท่นชาร์จ รีโมทนะครับ แบตเตอรี่2 ก้อนนะครับ ก็มีถังหว่านด้วยนะครับเพิ่มถังหว่านขึ้นมา
เราต้องดูกล้องก่อนนะ
เอากดต้น
สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้ร้านเรา DJI Phitsanulok ก็มาสอนรอบ2สำหรับโดรนเกษตรรุ่นยอดฮิตนะครับ DJI T20P นะครับ อันนี้ก็
นี่คือถ้าเรา
เป็นการสอนฉีดยานะครับแต่เป็นการฉีดน้ำเปล่าก่อนนะครับ
กด เร็วมันก็จะไปตาม ความเร็วที่เราตั้ง
ใช่เราจะ
มันจะ
แต่แปลงนี้เรา
ลอง
ไม่ได้เร็วเกิน
เพิ่งหว่านข้าวเสร็จไปนะครับ
เราก็จะได้แค่ 45 ครับ
3 ไร่นะครับ
เพราะว่าเหมือนตอนนั้นที่เรานั่นปุ๊บพอเวลาเรานั่นปุ๊บมันจะแบบ
บางทีอ่ะใช่
ไปเร็วเลยนะ
บางทีบางคน
ย้อนแสงจะมืดๆหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรครับแปลงข้างๆก็เป็น นาของ ตัวพี่วุฒิเองนะครับเป็นญาติๆกันหมดนะครับแถวนี้
บางทีลืมกดเริ่มต้นนะพี่ผมก็เคยลืมกดเริ่มต้นแล้วก็ดันเลยปุ๊บมันไปอย่างเร็วแล้วปุ๊บน้ำก็ไม่ปล่อย
กีเรดาร์เบรกนะครับ
สรุปไม่ได้กด
มือใหม่ก็แนะนำให้เปิดไว้ก่อนนะครับ พลังหัวเจ็ตคู่นะครับ รุ่นนี้ถึงรุ่น DJI T20P แล้วก็รุ่น 40 นี้ก็ งานหว่านนี่ถือว่า สุดยอดนะครับ งานหว่านเริ่มเข้าเยอะนะครับ2รุ่นนี้นะครับ ก็ละอองน้ำยานี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับพลังหัวเจ็ตคู่นะครับ ชาวนาเป็นที่ชื่นชอบนะครับชื่นตาชื่นใจนะครับปรับละอองได้ถึง5ระดับ นี่ก็เป็นคุณ นี่เป็นพ่อพี่วุฒินะครับ ก็ มีเก็บงานหว่าน ให้ข้างๆนิดหน่อยนะครับ นี่อาจารย์แม็กก็เข้ามาบินใต้ต้นไม้ได้ แต่ว่ามือใหม่ก็อย่าเพิ่งเข้าเลยนะครับหว่านมือไปก่อน เนี่ยครับ อันนี้หว่านจากใช้โดรนหว่านนะครับ ช่วงกลางๆจะเห็นเม็ดข้าวนะครับความสม่ำเสมอ โอเค
โอ้โหแต่เมื่อกี้ก็นั่นไม่ได้นะคุยไม่ได้นะต้องดูจอตลอดนะถ้าเก็บจอ <laughs> เลย
เนี่ย
อืม
มือใหม่ก็จะเกร็งๆนิดนึงนะครับ
มีจอ เอียง
อืม
เพราะ 20P ของเรานี่ก็ รถยนต์เปรียบเหมือนรถยนต์ก็คันเร่งไฟฟ้าครับโยกนิดเดียวก็ไปแล้ว ดูรีโมทนะครับ
เดี๋ยวหน้าเลย
สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดส่งสติกเกอร์มาคุยกันได้นะครับ
แล้วพี่ก็มันพ้น ก็
ก็เป็นการสอนโปรแกรม ทั้งฉีดทั้งหว่านเลยนะครับพอดีพี่เขามีถังหว่านด้วยนะครับ
ที่ดูตลอดมาเลย ความ
นี่นะครับ
ถ้าได้เดี๋ยวถ้าดูจอแล้วติ๊กมันจะไม่งง แบบว่า
นี้ พี่เขาบินเองแล้วนะครับ จับรีโมทเองนะครับ อาจารย์แม็กก็คอยให้คำแนะนำอยู่ข้างๆนะครับ
เนี้ยลมมันพัด
ของพี่วุฒิก็มีเป็นแบตเตอรี่2ก้อนนะครับ เรดาร์360 องศานะครับรอบตัวนะครับ โอเค ที่จอดก็จะแคบนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังพอมีที่จอดนะ ก็นักบินโดรนทุกท่านก็ อุปสรรคก็จะมีฝุ่นเนี่ยแหละครับ อาจจะเข้าไปตันใน รีโมทได้ก็ต้องอยู่ไกลๆหน่อยนะครับ หรือว่าเอาน้ำ มาพรม ตรงจุดจอดนะครับ เดี๋ยวนี้พี่เขา ก็ เขียนโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวลำกันดีกว่า ถ้าเสียงไม่ชัดบอกได้นะครับ นี่นะครับ ใบพัด ก็ยาวขึ้นนะครับ กับรอบมอเตอร์ที่ ช้าลงนะครับ สี่แขนสี่ใบพัดนะครับ นี่นะครับ จะเป็นเสาอากาศส่งสัญญาณภาพนะครับ ESC นะครับกันน้ำพอๆกับรถยนต์เลยนะครับ แต่วิธีการทำความสะอาดเราก็จะแนะนำให้เอาผ้าชุบน้ำเช็ดเอานะครับรุ่นนี้ดูแลง่ายนะครับการทำงานของเขาจะ บินไปด้านหน้าอย่างเดียวนะครับเพื่อเป็นการเซฟละอองเข้ามาโดนตัวลำนะครับ นะครับ จานหว่านหัวเจ็ตนะครับ เป็นการฉีดน้ำลงมาแล้วก็ จานก็จะเหวี่ยงน้ำออกนะครับ ปรับได้5ระดับนะครับ แต่งานฉีดพืชไร่นี่ก็ ใช้ละอองปานกลางก็โอเคแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น เรดาร์ด้านหลังนะครับ เซ็นเซอร์ แบตเตอรี่นะครับนี่ RTK รับสัญญาณดาวเทียมนะครับ ตรงนี้สามารถ เปิดออกได้เลยนะครับทำความสะอาดได้เลยไม่มีน็อตนะครับดูแลง่ายนะครับ ก็ระบบ Quick Lock นะครับถ้าเราลืมล็อกแขนก็มีแจ้งเตือนในรีโมท โอเค ชุดเริ่มต้นอยู่ที่ 335,000 นะครับ ช่วงนี้มีระบบ ผ่อนด้วยนะครับ Leasing ก็มีนะครับ เลือกได้นะครับหรือว่าจะผ่อนกับธกส.ก็ได้นะครับ นี่เป็นเรดาร์นะครับ เรดาร์ ที่ ย้ายจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนครับจากรุ่นก่อนๆนะครับ ก็คือ งานหว่านก็จะค่อนข้าง ปลอดภัยนะครับปลอดภัยจาก น้ำยาหรือปุ๋ย นี่ก็เป็น LED นะครับ เผื่อทำงาน จนถึงค่ำนะครับหรือว่าออกแต่เช้ามืดนะครับนี่ก็เป็น กล้องนะครับระบบกิมบอนนะครับ ก้มเงยได้นะครับ โอเคสรีระที่แข็งแรงนะครับ แขนเป็นอลูมิเนียมนะครับ โอเคถังบรรจุได้20ลิตรนะครับแบกปุ๋ยได้25กิโล ท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาในเพจได้นะครับ หรือว่าจะโทรเข้ามาทางเบอร์โทรก็ได้นะครับผมแปะลิงก์แปะไว้บน ด้านบนนะครับ
คือมันจะบินมาจบแค่นี้ไอ้นี่เราก็บิน
DJI Phitsanulok นะครับ
จริงๆแล้ว
ศูนย์บริการด้านโดรนเกษตรครบวงจรนะครับ
ละอองมันบอกว่ามันอิ่มแล้วมันเลยไม่
ร้านเราก็จะอยู่
คือถ้าเกิดว่า
ติดกับ
ยามันเหลือหรือเราไม่สบายใจอยาก
อยากจะซ้ำ อยากจะ
ไม่ใช่ติด
แล้วก็
เลยเซ็นทรัล Phitsanulok มาเพียง300 เมตรนะครับ เข้ามาติดต่อสอบถามเรื่องเกี่ยวกับ ไม่ว่าจะเป็นอะไหล่ หรือว่าเครื่องปั่นไฟ accessory โดรนต่างๆ แวะเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับหรือว่าทักเข้ามาในเพจ
แต่คณะเรายังไม่รู้ เราก็
ก็มีบริการ ส่ง และสอนถึงที่นะครับ เป็น ลูกค้าเราต้องเก่งที่สุดในตำบลนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอีกรอบแล้วครับเขียนโปรแกรมเสร็จ เดี๋ยวดู การบิน ในโปรแกรมกันนะครับ ว่าเขาจะทำงาน ยังไงนะครับแล้วก็ดู
ขวาได้
ว่าพี่วุฒิเขียนโปรแกรมเป็นยังไงนะครับ
ได้เนาะ
นี่พี่เขาบังคับเองนะครับ
มา ดูพอที่ก็กดระวังรอบ แล้วการลูดจะกดอ่ะ3 ครั้งอะไร เนี่ย
หรือว่ารูดก็ได้นะ
เนี่ยครับถ้าเราปล่อยรีโมทโดรนเขาจะบินนิ่งๆนะครับ
เรา อยากละ กด
ไม่ขยับไปไหน
ก็อ่านก็คือ
ระยะปลอดภัยจากโดรนก็สัก
เดี๋ยว
6 เมตรนะครับ
เรารู้ได้เลยต้นเลย
นี่นะครับ
ลงเนาะ
อยู่ในโปรแกรมนะครับ
ไปแล้วก็ทดสอบโลก
หน้ากว้างถึง 7 เมตรนะครับกว้างสุด
สามารถปรับขนาด
มันเหมือนจะเข้ามาทับ แล้วก็จะเคิร์มกับที่เราเก็บขอบไปไหนนะ
ไม่เป็นไรอันนี้ก็ถือว่า งานละเอียด
ก็ยังเป็นรุ่นที่ยอดฮิตอยู่นะครับในตอนนี้นะครับ
ตามลมมาสวนลม
ฉีดยาได้หว่านข้าวได้หว่านปุ๋ยได้นะครับ
ตอนนี้คือบินสวนลม
สำหรับ DJI
เวลาบินตามลมเราควรที่จับเครื่องบน
T20p แล้วก็ T40 นะครับพี่ยักษ์ใหญ่ของเรา
เพราะว่า
ครับแต่ถ้าใช้รุ่นที่
ถ้าเกิดเราบินต่ำนะ
T20p นี่ก็
สมมติเราบินต่ำละออง
เครื่องปั่นไฟเราก็ไม่ต้องพกตัวใหญ่มากนะครับ
เราเลยต้องปรับความ
ระบบเดียวกันครับแต่ก็ต่างกันที่ขนาดน้ำหนักครับเหมือนร
ให้ละอองกระจายมากขึ้น แต่ถ้าเกิดขาสวนเนี่ยขาที่ว่าบินต่ำบินสวนลมพอมันตีลมปุ๊บ
ถกระบะกับรถบรรทุกอย่างเงี้ยครับ
มันจะฟุ้งมากเกิน มันจะกระจายได้ ดีกว่า เราก็ใส่ที่ต้องลดระดับ
มี2ก้อนก็ทำงานได้เป็นร้อยไร่เหมือนกันนะครับเพราะว่าระบบ fast charge แค่ 9-10 นาทีต่อก้อนเท่านั้นนะครับ เครื่องปั่นไฟก็ใช้ 7.5 กิโลวัตต์ขึ้นไปนะครับ ที่ร้านเราก็มีทั้งเบนซินและดีเซลให้เลือกนะครับ
อ๋อมันจะหยุดนะ
แล้วแต่
วิธีการหยุดก็คือ
ลูกค้าจะชอบนะครับ
อันนี้คือเราต้องบินเองละใช่ไหม
บางคนอยาก
การเอากลับบ้านคือเราจะต้องให้มองเส้นสีส้ม
ประหยัดพื้นที่ก็ ใช้เบนซินนะครับพื้นที่บนรถนะครับ
เพื่อนำกลับบ้านบางทีมันบินอยู่ไกลเราไม่รู้ว่าทิศทางมัน
โอเคไงก็ฝากกันด้วยนะครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยพอ เวลาบินกลับอะมันจะมี
สำหรับร้านเรา DJI Phitsanulok นะครับ
มันออกจาก
เผื่อเข้ามาสอบถามข้อมูลกันได้นะครับ
ที่ล็อกไว้
อ๋อ
ได้
เกี่ยวกับ
เป็นเรื่องมาก
มันก็
โดรนเกษตรหรือว่าอะไรโดรนของ
คือจะตามเรือเรา
DJI นะครับทุกรุ่นนะครับ
ว่าเราออกจากโปรแกรมอัตโนมัติมาแล้ว
แล้วก็เครื่องปั่นไฟนะครับ ถ้าเข้ามาในเพจหรือว่าโทร
ที่เดิน
เข้ามาในเบอร์ที่ผมแปะไว้ให้นะครับ
กด
หรือเข้ามาหน้าร้านเลยก็ได้นะครับก็มี ช่างหน้าร้านนะครับ คอยให้คำแนะนำแล้วก็ เป็นซ่อมให้ลูกค้านะครับ คอยให้ข้อมูล ครบวงจรนะครับ ไงก็ฝากกันด้วยนะครับว่า เดี๋ยวรอบหน้า มีส่งหรือสอนที่ไหนเดี๋ยวผมก็จะไลฟ์ให้ดูอีกนะครับ
อย่างเงี้ยรู้เรื่อง
พรุ่งนี้พี่มาส่ง
ตอนนี้ iPhone แบตใกล้จะหมดแล้ว ครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับฝากติดตาม
อย่างเงี้ยคือใช้โปรแกรม Mac ได้เลยใช่ไหมที่ว่า
ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
มันก็จะบินตามที่
โอเคครับสวัสดีครับ
ที่สามารถปรับได้